รีวิว CBR 500R หน่อยดิพี่ว่าเขาอ่ะของแต่งมีอะไรบ้างเนี่ยรถลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย
ครับผม
นะครับ
มาดู
โอ้คันนี้จัดเต็มเลยนะ
คันนี้เลย ปกติ CBR 500R ที่มาที่ร้านเนี่ยส่วนมากลูกค้าจะมาใส่ที่จับมือถืออย่างเดียว เพราะว่าเขาคิดว่ารถที่มันแฮนด์ทรงสปอร์ตแบบเนี้ยมันจะติดอะไรไม่ได้ ติดบาร์เสริมไม่ได้ ติดพวกที่วางขวดน้ำอะไรพวกเนี้ยขากล้อง GoPro จะติดยากครับผมใช่แต่คันนี้ลูกค้าว่าอ่ะลองดูลองดู
ลองดู
ใช่ครับผมก็ใส่ไปเลย เป็นเซตบาร์ใช่
ครบชุด
อันนี้ก็มันจะเป็นบาร์เหมือนว่าเป็นบาร์เรือนไมล์สูงเหมือนที่เราใส่พวกเวฟนี่แหละครับ
แบบนี้เลย
ก็ใส่ให้มันเยื้องมา แต่แค่ทีเนี้ยคือ CBR 500R เนี่ยเขาจะมีรูเปล่าๆให้อย่างเดียว เราก็ใช้น็อตปิดรูกระจกทั่วไปนี่แหละครับผมยึดได้เลย ใช่ ต่อมาคันนี้ก็ลูกค้าต้องการที่จะมือถือแบบกันสั่นครับผม
กันสั่น
ใช่กันสั่นก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่น 2827 แบบกันสั่นที่มันกันขโมยได้ด้วย
นี่ ครับกันสั่นกันขโมยกันขโมยยังไงพี่กันขโมยยังไง
ก็ตัวเนี้ยคือตัวหมุนใช่ป่ะ สมมุติว่าจะมีคนจะมาเอาที่จับมือถือเรา เขาก็ปรับองศาไม่ได้นะ คือหมุนคลายขาไม่ได้เลย ต้องมีตัวฝาครอบเป็นฟันเฟืองของเขาเท่านั้นที่จะประกบเข้าไปแล้วก็หมุนล็อกเขาได้ ใช่ครับผม อันนี้ก็รุ่นนี้ก็โอเคใช้งานได้ดี แล้วก็มีเลนมีตัวเป็นโช้คยางกันสั่นด้วย
เนี่ยแบบนี้เลยนะครับโช้คยางกันสั่น
ใช่ครับผม
นี่นะครับผม โอเคอันนี้เป็นรุ่น 2827
ต่อมา เป็นขา GoPro รุ่น 3519 ครับผมเราใส่บาร์แล้ว ตัวขา GoPro แล้วก็เลือกแบบยึดแฮนด์นั่นเอง ใช่ เป็นขายึดแฮนด์
นี่ครับมีหน้าที่สับถือ
ใช่
ขากล้อง
ที่เขาสายเดินทางแบบว่าคอนเทนต์
สายเดินทาง
ถ่าย GoPro ถ่ายแบบถ่ายวิวสวยๆ อะไรอย่างนี้
โอเคแล้วมาถึงสุดท้าย
ใช่ ที่วางขวดน้ำรุ่น 3510 เราจะแทบจะไม่มีนะ หาไม่ได้นะ CBR 500R ที่จะมีที่วางขวดน้ำอ่ะ ถ้าไม่ใส่บาร์เสริมอ่ะ
ใช่ ก็คือ
ไม่มี
ไอ้ทรงสปอร์ตแบบเนี้ย
ใช่
แทบจะตัดเรื่องพวกอุปกรณ์เสริมเลยนะพี่นะ
เออใช่เต็มที่ก็คือที่จับมือถือตัวหนึ่งขากล้องยึดอีกฝั่งตัวหนึ่งแค่นั้นจบแล้วบาร์เบอร์ใส่ไม่ได้ อย่างสมมติว่าเราพอเราใส่บาร์ไปแล้ว เราจะหาวัดโวลต์มือแบตเตอรี่แล้วก็มาใส่ได้ไอที่โชว์เกียร์เราก็หามาใส่ได้ใช่ครับผม
ครับ แต่บาร์เสริมร้านเราสามารถใส่ได้
ใช่เรา
นี่สำหรับรถทรงสปอร์ต
จัดการแล้วเรียบร้อย
สำหรับรถใครที่มีเอาง่ายคือมีรูกระจกหลอกอยู่อ่ะ CBR 500 CBR 600 650ก็มี
ใช่ครับผม ใช่ ขออย่างเดียวให้ฝั่งประกับคลัตช์เดิมอ่ะยังอยู่ครับผม เพราะว่าถ้าฝั่งของเดิมมันจะมีรูเปล่าๆอยู่
นี่
ใช่ แล้วก็ฝั่งปั๊มเบรกฝั่งปั๊มเบรกก็ต้องคือมันต้องมีรูอยู่ ถ้าปั๊มเบรกเดิมก็จะมีรูรออยู่แล้ว ใช่ แต่ที่ลูกค้าเขาก็ใส่ปั๊มแต่งมา แต่เขาก็ยังเอารูไว้เดิมๆอยู่ ใช่ ก็เราก็ใส่บาร์ได้ มันถึงจะมีจุดยึดครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาออกหมดเลยบางทีนี้ก็หาจุดยึดไม่ได้แล้ว
โอเคแบบนี้เลยครบเซตนะฮะ
ใช่
เป็นไงนะครับรถสปอร์ตทั้งหลายนะพี่ฟังไว้ดีๆนะครับสามารถติดบาร์เสริมจากทางร้าน Motowolf mall ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครสนใจกดดูหน้าช่องได้เลยหรือว่ากดทักแชทสอบถามทางแอดมินได้เลย
ได้ครับผม ครับ
อย่าทักแชทหน้าช่องนะต้องทักแชทในสินค้าตะกร้าในสินค้าตะกร้าหน้าช่องนะถึงจะแจ้งเตือนเราบางคนทักแชทหน้าช่องไม่แจ้งเตือนเลยสักคนเลย
ใช่ ใช่ไม่แจ้งเตือนเลย
โอเคต้องขออภัยนะครับที่เราไม่ได้ตอบเพราะว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนเราเลยครับผม
ครับผม
โอเคฝากด้วยนะครับของแต่งพวกรถสปอร์ตทั้งหลายนะพี่นะโอเคนะร้าน Motowolf mall พูดถึงเรื่องประกันรับประกันกี่ปีครับพี่
ของทุกชิ้นที่เห็นทั้งหมดรับประกัน1 ปีทั้งหมดครับ
รับประกัน1 ปีเต็มนะ
ใช่ที่จับมือถือกันสั่นที่มูลค่าค่อนข้างสูงเราก็ต้องรับประกันครับผมเพราะว่าของที่มันมูลค่าสูงแล้วเราไม่รับประกันถ้าอย่างเช่นเรารับประกัน1
อืม อืม
เดือน3 เดือนอ่ะ
อืม
พอสมมติหลังจากนั้นไปซื้อตัวใหม่อ่ะมันจะกลายว่าเราเสียเงินเพิ่ม2 เท่าแล้ว
อ่า
อย่างน้อยคือเราเสียเงินจบเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ไปเลยครับยาวๆ1 ปีมีประกันแน่นอน
นี่ นะครับผมใครสนใจฝากไว้ด้วยครับร้าน
ใช่ครับ
Motowolf mall ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทุกคน
ครับ